ช่วงนี้พี่น้องหลายคนนะครับได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่ชายแดนเขมร นะล่าสุดเมื่อเช้าที่ผมฟังมาตอนประมาณสัก 9 โมงนะครับ ก็มีทหารไทยเสียชีวิตไปแล้ว 2 ท่านเลยนะครับ นะซึ่งทำให้บางส่วนนะครับก็จะต้องอพยพนะออกจากพื้นที่ไป แล้วก็พี่น้องบางส่วนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกไปทำมาค้าขายได้ นะผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ นะเพื่อให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดราม่า นะไม่เกี่ยวกับการเมือง นะแต่มันเกี่ยวกับเรื่องเดียวก็คือว่า เราจะเอาตัวรอดนะครับในเรื่องของการหารายได้อย่างไรดีในยุคนี้ นะในช่วงเวลาที่เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย นะซึ่งผมหวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะ ช่วยเป็นไอเดียเนี่ยที่ให้พี่น้องที่กำลัง ประสบความลำบากอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับได้ลองเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ซึ่งสามารถทำได้ทันทีเลยโดยใช้แค่มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ นะในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีพี่น้องหลายๆท่านนะครับก็ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะมีปัญหาเรื่องของ YouTube นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดวิวคนติดตามอะไรเนี่ยก็มาปรึกษาผมเป็นจำนวนมาก นะแล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับผมก็ได้สอบถามพี่เข้าไปว่าเอ๊ะ พี่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอนะซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าพี่เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเรื่องของ แนวเล่าข่าวเกาะกระแส นะซึ่งพี่เขาคนนี้เนี่ยก็ต้องพูดตรงๆเลยนะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ ที่อยู่ในกระแสนั้นนะครับแต่ว่าเขาก็เป็นคนธรรมดานะที่หยิบเอาข่าวเนี่ย ที่เขาได้รับฟังมาเอามาเล่าให้คนดูฟังนั่นเองนะครับ นะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าจากการทำคลิปธรรมดาแบบนี้นะครับพี่น้อง พี่คนนี้เนี่ยสามารถมีรายได้ถึงหลักหมื่นต่อเดือนใน YouTube เลยนะครับ นะซึ่งผมคิดว่า พี่น้องผู้ประสบภัยหรือว่าท่านไหนเนี่ยตอนนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในศูนย์พักพิงนะครับผม นะตอนนี้อาจจะไม่มีงานทำหรือว่าอาจจะไม่มีรายได้อย่างไรเนี่ยก็สามารถลองเอาไอเดียนี้เนี่ยลองไปทำตามได้ทันทีเลยนะ โดยการลองถ่ายเรื่องราวของตัวเองแบบง่ายๆนะครับเช่นผมจะยกตัวอย่างให้นะ เช่น เราเนี่ยได้เจอเหตุการณ์อะไรมาบ้างตอนที่เราเนี่ยอยู่ที่บ้านของเรา นะเช่นนอนๆอยู่ได้ยินเสียง คนตะโกนได้ยินเสียงคล้ายๆเสียงปืนหรืออะไร นะครับแล้วก็นอกจากเล่าถึงเหตุการณ์แล้วเราก็บอกเล่าด้วยนะว่าเราตอนนั้นเนี่ยเรามีอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรบ้าง นะเรามีอารมณ์กลัวจังเลยว่าเอ๊ะทำไมมีเสียงปืนแบบนี้ แบบนี้ก็น่าสนใจนะเป็นการเล่าเรื่องของเราแบบง่ายๆหรือว่าจะเป็นแบบว่าเล่าให้ฟังว่าณตอนนี้เนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะท่านไหนที่อยู่ที่บ้านก็เล่าให้ฟังว่าโอ้ตอนนี้ล่ะครับผมเนี่ย โอ้ยโชคดีมากเลยนะที่ผมเนี่ยได้ปลูกผักเก็บเอาไว้ได้ตุนข้าวสารเอาไว้ล่วงหน้าแล้วก็ถ่ายให้คนดูได้เห็น ว่าเราเป็นอยู่อย่างไรหรือถ้าท่านไหนเนี่ยที่ตอนนี้ที่อยู่ที่ศูนย์อพยพพักพิงอย่างไร ก็ถ่ายให้คนดูเห็นนะครับว่าเอ๊ะที่ศูนย์นั้นเนี่ยนะครับเรากิน เรานอนนะครับเรามีวิธีการใช้ชีวิตอย่างไรบ้างอาบน้ำอะไรอย่างไรผมว่าแบบนี้เนี่ยก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะหรือว่าจะเล่าให้ฟังถึงขั้นตอนว่าเอ๊ะตอนที่เราอพยพเนี่ย นะครับทางการก็ได้เตรียม อะไรนะมีขั้นตอนอย่างไร นะครับเรานั่งรถอะไรอย่างไรบ้าง นะแบบนี้คนดูก็สนใจนะ เราเตรียม สิ่งของอะไรไปบ้างตอนอพยพนะทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นการเล่าได้ทั้งหมดเลยนะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของว่าเอ๊ะตอนเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงของเราแต่ละคนเนี่ย ได้มีการช่วยเหลือกันอย่างไรเช่นบ้านฉันมีผักเยอะอ้าวเอาผักไปกิน นะบ้านคนนู้นมีเลี้ยงไก่อ้าวก็แบ่งไก่ไปบ้างหรืออย่างไรนะเป็นการช่วยเหลือกันระหว่างชุมชนระหว่างครัวเรือนต่างๆมุมนี้ก็เป็นมุมที่อบอุ่นดีนะครับสามารถเล่าให้พี่น้องฟังได้นะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของบทเรียน นะที่พี่น้องสรุปได้มาว่าจากเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยโอ้ต่อไปในอนาคตนะครับ ทำให้ผมเนี่ยจะต้องไปเรียนปลูกผักเลย นะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าผมปลูกผักเป็นผมมีผักกินผมก็จะได้ไม่ต้องไปตลาดอะไรแบบนี้เนี่ยแหละครับผมเป็นการสรุปบทเรียนแบบนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับผมนะแต่ผมเน้นย้ำนะครับพี่น้องว่าคลิปของเรานะครับ ไม่ต้องพูดถึงสถานการณ์ของทางทหารเลยนะว่าอะไรอย่างไรเรื่องของทหารไม่ต้องพูดถึงเลยนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนนะครับนะมันอันตรายด้วยในการพูดถึงนะ เราอย่าไปแชร์สุ่ม4สุ่ม5นะว่าทหารทำอะไรอย่างไรซึ่งมันอาจจะส่งผลที่ไม่ดีกับทางประเทศไทยก็อาจจะเป็นไปได้ นะและเรานะครับก็ไม่จำเป็นนะครับจะต้องพูดถึงความขัดแย้ง ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องโอ้โหใช้ถ้อยคำรุนแรงด่าหยาบคายผมว่าไม่จำเป็นนะ แล้วเราก็อันนี้คือกากบาทไว้5ดาวเลยนะครับพี่น้อง อย่าไปถ่ายในพื้นที่เสี่ยงภัยนะเพื่อหวังว่าจะได้คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ผมก็ไม่สนับสนุนนะครับเพราะว่ามันเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับพี่น้องนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพี่น้องก็ อย่าไปเอาคลิปคนอื่นมาใช้ด้วยนะโอ้เพราะว่าผมเห็นหลายช่องเลยนะที่มาปรึกษาผม นะทำแบบแนวแบบที่ผมพูดนั่นแหละแต่ว่าเขาเนี่ยก็มีการเอาคลิปคนอื่นมาใช้ แบบช่ำๆเลย นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เอาคลิปคนอื่นมาใช้แต่ใช้ AI ในการทำรูปภาพทำคลิปออกมา แบบนี้เนี่ยเสี่ยงในเรื่องของทางลิขสิทธิ์นะครับถ้าเอาคลิปคนอื่นมาใช้ แต่ถ้าเราใช้ AI เนี่ยอันนี้ก็เสี่ยงด้วยนะครับมีคนโดนแล้วนะโดนปิดช่องเลยในข้อหาหลอกลวงนั่นเองเพราะใช้ AI ทำภาพหรือคลิปเสมือนจริงออกมาก็โดนปิดช่องข้อหาหลอกลวงเช่นเดียวกันนะครับ นะพี่น้องก็แค่ เล่าแบบที่ผมบอกนะครับเหมือนกับว่าตั้งกล้องแบบนี้นั่นแหละ เล่าเหมือนกับเพื่อนเล่าให้ฟัง นะซึ่งแบบนี้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่คนดูเนี่ยเขาก็สนใจเหมือนกันนะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเสี่ยงกับอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผม นะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคลิปนี้เนี่ย ผมทำขึ้นมานะครับไม่ใช่เพราะว่าต้องการที่จะปั่นกระแสความรุนแรง ว่าเฮ้ยจะต้องสู้กันจะต้องกระแสชาตินิยมอะไรอย่างไรไม่ได้สื่อในแนวนั้นนะครับ นะแล้วผมก็ไม่ได้แนะนำนะให้พี่น้องเนี่ยไปเสี่ยงอันตรายในการไปถ่าย นะครับที่จะทำคอนเทนต์เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผมเริ่มรู้สึกว่า คำว่าคอนเทนต์เนี่ยมันชักจะเลยเถิดไปกันใหญ่แล้ว จากกระแสดราม่าที่ผ่านๆมานะว่าโอ้โหทำอะไรที่มันแบบว่า เกินหรือว่าล้ำเส้นเกินไปมันทำให้คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะ ได้รับผลกระทบด้วยแบบนี้ก็ไม่ดีนะและที่สำคัญก็คือว่าถ้ามันล้ำเส้นเกินไปนอกจากคนอื่นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะได้รับผลกระทบกับตัวเองก็เป็นไปได้นะ ซึ่งผมก็แค่อยากให้ทุกคนนะครับที่กำลังลำบากตอนนี้จากเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเนี่ย นะครับอาจจะมีทางเลือกเพิ่มเติมในการหารายได้ นะเพราะว่าผมเนี่ยเห็นมาแล้วแบบชัดๆเลย นะครับไม่ใช่มีพี่ท่านนั้นท่านเดียวนะมีท่านอื่นๆอีกที่ทำแนวนี้เนี่ยแล้วก็ เรียกได้ว่าก็โอ้นะต้องรีบไปเอาผ้าเช็ดหน้าจุ่มน้ำเลยครับพี่น้อง แล้วก็เอามาโปะที่ตาเลยนะเพราะว่าอิจฉาตาร้อนเลยก็คือมีรายได้ที่น่าสนใจเลยนะในแนวทางนี้นั่นเองนะครับ นะแต่สุดท้ายผมก็จะต้องบอกนะครับว่า YouTube เนี่ย ที่ผมแนะนำมานะครับไม่ได้หมายความว่าพี่น้องทำปุ๊บแล้วจะมีรายได้โอ้โหจะมีทางลัดรวยเร็วอะไรอย่างไรไม่ใช่นะครับ โลกของ YouTube เนี่ยมันคือโลกของการที่เราวิ่งมาราธอนนะเราจะต้องค่อยๆรู้จัก อะไรนะศึกษาหาความรู้ นะจะต้องมุ่งมั่นฝึกฝนวิธีการทำคลิปไปเรื่อยๆเราถึงจะมีรายได้ นะแต่ว่าถ้าเป็นแนวอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่เราจะเติบโตไวเหมือนกับว่าเราเนี่ยติดจรวดนะเหมือนกับเรื่องอะไรนะ Fast and Furious เคยดูไหมพี่น้อง ที่เวลาเขาขับรถน่ะมีปุ่มกดปุ่มไนโตรใช่ไหมกดปุ๊บนี่มันวิ่งปรุดเลย แนวนี้ก็เหมือนเป็นปุ่มไนโตรนั่นแหละพี่น้อง กดปุ๊บมันวิ่งปรุดเลยเพราะว่ามันอยู่ในกระแสไงทำให้ช่องของเรา มีโอกาสที่จะเติบโตไวแล้วก็ผ่านกฎแล้วก็จะมีรายได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าพี่น้องท่านไหนฟังแล้วเนี่ย นะครับอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับก็พิมพ์สอบถามในคอมเมนต์ได้นะผมจะได้แนะนำว่า อยากจะได้คอนเทนต์เพิ่มเติมหรือว่าอยากจะมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มนะถ้าผมจะแนะนำก็อาจจะมีอีกแค่หนึ่งอย่างถ้าเป็นไปได้ก็คือมีไมค์ตัวหนึ่งก็จะดี เสียงมันก็จะได้ชัดหน่อยนะแต่ถ้าไม่สะดวกอย่างไรไม่มีไมค์ก็ไม่เป็นไร นะเมื่อก่อนผมใช้วิธีการก็คือว่าเอาผ้าห่ม นะมาคลุมแบบนี้คลุมโปง นะแล้วเราก็พูดไปเสียงก็กันได้ในระดับหนึ่งนะเห็นไหมครับผมนะพี่น้องก็สามารถที่จะพิมพ์สอบถามที่คอมเมนต์ได้ละด้านล่างได้เลยนะครับถ้าอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง ผู้ประสบภัยทุกท่านนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ ทำการต่อสู้นะครับสู้รบอย่างแข็งขันเพื่อที่จะปกป้อง ประเทศไทยจากการลุกลานของเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่น้องขอบคุณครับ ลงมือเฮ็ด